เปิดอาณาจักร กันต์ กันตถาวร ทุ่มซื้อที่ดินเตรียมสร้างสนามฟุตบอล กันต์ กันตถาวร มีการเผยคืบหน้าหลังได้ที่ดินบริเวณหลังบ้านมาเพิ่ม อีก แปดสิบ ตารางวา และตั้งใจว่าจะสร้างเป็นสนามเด็กเล่นและสนามฟุตบอล ให้กับน้องพร้อม ซึ่งตอนนี้ทีมช่างได้ทำการปรับหน้าดินและเริ่มนำเสามาลงแล้ว แม้จะยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างว่าออกมาเป็นอย่างไร แต่เชื่อว่าต้องยิ่งใหญ่ สมฐานะและความตั้งใจของพ่อกันอย่างแน่นอน ขณะที่คนบันเทิงและแฟนคลับ แห่เข้ามาแสดงความยินดีและตื่นเต้นกันยกใหญ่ กันต์ กันตถาวร ป๋ามาก ถอยรถหรูป้ายแดงให้ภรรยาไปซื้อกับข้าว งานนี้ชาวเน็ตแห่ไลค์พร้อมบอกอิจฉาสาวพลอยรัวๆค่ะ